อันนี้เลเวลสิบสี่ สายพลังเนี่ย บวกเท่าไหร่ บวกเท่าไหร่ บวกเท่าไหร่ครับ บวกสี่สิบสอง เยอะนะ โอเคครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับอุบะอุบะบะนะครับ ที่เดียวที่เดิมที่เซิร์ฟ สามร้อยสี่ นะครับ ก็ต่อมาจากคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเล่น meta เร็วแรงทะลุนรกกันใช่ไหม ยิ่งแรงยิ่ง speed เยอะๆ มีโอกาสเปิดก่อนมันก็จะได้เปรียบเยอะๆนะครับ วันนี้ผมก็มี เป็น ข้อแนะนำแล้วกันมาแชร์เล็กๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ แต่ว่าสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าเราเนี่ยอยากเพิ่มความเร็วอยากแบบ อยากให้ทีมเรามันเร็วเยอะๆ speed เยอะๆ จะไปเพิ่มตรงไหนได้บ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลย ก่อนอื่นนะ ก็เข้ามาที่ตัวละครก่อน อ่ะ สมมุติเอาเป็นทัตสึมากิของผมแล้วกันนะครับ ตอนนี้ทัตสึมากิของผมเร็วอยู่ที่ เก้าร้อยหนึ่ง นะครับ เก้าร้อยหนึ่ง อย่างแรกที่เราจะเพิ่มความเร็วได้นะ ชุดก่อนเลย ชุดก่อนเลย ซึ่งชุดเนี่ยก็จะมีตั้งแต่สีสีฟ้าใช่ไหม สีเขียว สีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีส้มเนี่ย สีส้ม สีทองเนี่ยนะครับ ซึ่ง เอ่อ ถ้าเกิดเป็นสีทองเนี่ย มันจะตั้งต้นมาที่ความเร็วนะ เดี๋ยวผมหาให้ดู ความเร็วชิ้นละ ห้าสิบ อ่า อย่างเนี้ยสมมุติอันนี้ป้องกันความเร็วแบบไม่บวกดาวเนี่ย มันจะตั้งต้นมาที่ความเร็ว ห้าสิบ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบสีม่วงก็จะความเร็วตั้งต้นที่ สี่สิบ นะ ถ้าเกิด เกรดน้อยลงกว่านี้ก็จะ ความเร็วตั้งต้นน้อยกว่านี้ และเวลาเราบวกดาวเนี่ยครับ เวลาเราบวกดาวก็จะได้ความเร็วไม่เท่ากันอีก อ่ะ อย่างเช่นสมมุติว่าสีส้มเนี่ย ถ้าเกิดบวกหนึ่งดาว เราอัดดาวเข้าไปตีบวกหนึ่งดาวเข้าไปเนี่ย เนี่ยครับ จะได้เป็น จาก จาก ห้าสิบ เพิ่มมาเป็น ห้าสิบแปด นะครับ ถ้าเกิดจากศูนย์ดาวเป็นบวกหนึ่งดาวเป็น ห้าสิบ เป็น ห้าสิบแปด แล้วก็เห็นไหมครับ อันนี้จากหนึ่งดาวเป็นสองดาวก็คือ ห้าสิบแปด เป็น หกสิบหก เท่ากับว่า มันเพิ่มมาขั้นละ แปด ความเร็ว แปด หน่วย แต่ถ้าเกิดสมมุตินี่ครับ อ่ะ อย่างอันนี้ เดี๋ยวผมมี มีเซตที่แบบไอ้นี่ไหม มีเซตที่แบบว่าเห็นกันชัดๆ เอาไม่ต้องหรอกเนาะ ถ้าเกิดเป็นเซตสีม่วงเพิ่มความเร็วจาก ห้าสิบสี่ มา หกสิบเอ็ด เห็นไหมครับ จะเพิ่มความเร็ว เจ็ด หน่วย อ่ะ ทีขั้นละ เจ็ด หน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดเราอยากได้เร็วเยอะๆ อย่างแรกเลยเราต้องใส่ของสีส้ม เพราะว่านอกจากความเร็วตั้งต้นมันเยอะแล้ว แล้วมันก็เวลาบวกดาวเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันได้ความเร็วเยอะมากกว่าอีกนะครับ มากกว่าสีอื่นๆ แต่โอเค มันก็หายากใช่ไหมครับไอ้พวกโจมตีความเร็วเลือดความเร็วอะไรที่เราจะได้ใช้กันเนี่ยมันก็จะหายากหน่อยเพราะฉะนั้นมันก็มีความแพงมีราคาที่ต้องจ่ายกับ ตรงนี้นะครับทีนี้อย่างผมเองเนี่ยผมก็เล่นผสมไปเลยนะ ผสมไปเลยเพราะว่าบางทีเราไม่ได้มีแบบ โจมตีความเร็วทุกชิ้นหรือบางทีเราต้องการโจมตีแต่ดันมีเลือดความเร็วเนี่ย ผมก็จะผสมไปเลยแต่ตรงเนี้ยก็เป็นตัวหลักๆเลยอีกตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่มความเร็วให้เราได้เยอะอย่างของผมเนี่ยใส่ความเร็วสี่ชิ้นแน่นอน บวกกันเข้าไปดีครับห้าแปดบวกหกหกบวกหกเอ็ดบวกห้าสี่ก็บวกกันเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องแรกเป็นจุดแรกที่เราจะเพิ่มความเร็วได้อยากให้เร็วขนาดไหนก็ใส่เข้าไปหลายๆชิ้นครับโอเค อันต่อไปก็คือนี่ครับอยู่ใกล้ๆกันเลยก็คือการ์ด buff การ์ด buff เนี่ยส่วนที่มันจะสามารถออก option ความเร็วได้คือส่วนของ ที่เป็นฮีโร่การ์ด buff หรือเป็นเอ่อเนี่ยเป็นปีศาจการ์ด buff เนี่ยที่เป็นมันจะแบ่งเป็น เป็นสายใช่ไหมครับอันนี้เป็นฮีโร่ไอช่องแรกจะเป็นฮีโร่กับปีศาจช่องที่สองจะเป็น พลังการ์ด buff ที่เป็นมีพลังมีต่อสู้เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็เป็นอาวุธ อันนี้จะเป็นต่อสู้เนี่ยอันนี้จะเป็นพลังแล้วก็อีกอันนึงเป็นอะไรนะ เทคนิคอ่ะเทคนิคอันเนี้ยช่องที่ช่องเนี้ยช่องที่สองนะครับก็จะเป็นช่องที่เป็นการ์ด buff ที่เป็นสายแต่ละสายของแต่ละตัวเพราะฉะนั้น ตัวเนี้ยจะไม่มีโอกาสออกความเร็วนะครับ ตัวที่จะออกความเร็วก็คือแค่ฮีโร่การ์ด buff แล้วก็ตัวข้างล่างนะครับ เอ่อการ์ด buff ที่เป็นระดับ S เอ่อเป็น อะไรอ่ะเป็นระดับมังกรเงี้ย เป็นระดับ อสูรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้มีโอกาสออกความเร็วอันที่จะออกความเร็วก็คือนี่ครับ โบนัส speed เดี๋ยวผมให้ดู ถ้าเกิดมันออกโบนัส speed เนี่ย ก็คือความเร็วนั่นแหละครับเออ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราลองคิดดูนะถ้าสมมุติว่าความเร็วเราหนึ่งร้อยมันจะบวกเพิ่มมาอีกหนึ่ง สิบสองเลยถูกไหมครับถ้าเกิดสมมุติว่าความเร็วเราห้าร้อย หนึ่งแถวเนี่ยสมมุติ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือบวกมาอีกหกสิบเลยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจะเป็นอะไรที่ความเร็วเพิ่มเยอะสุดๆถ้าเกิดเราอยากได้ความเร็วเยอะๆเราจะมาตี orb ตรงนี้เอานะครับซึ่งได้สูงสุดสามแถวนะครับแบบนี้อันนี้คือสูงสุดละของ speed มันจะได้ orb ซ้ำกันมากที่สุดสามแถว ก็มาเพิ่มตรงนี้นะครับมาตีตรงนี้เอาตรงที่เป็นฮีโร่หรือไม่ก็เป็น อ่านะเป็นปีศาจอย่างเงี้ยเนี่ยปีศาจที่มีโบนัส speed มาด้วยอย่างเงี้ยนะครับ สังเกตนะเดี๋ยวผมลองเอา มันจะเพิ่มมาเยอะจริงๆสิบเนี่ยรวมกันสามแถวคือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สมมุติผมเอาแผ่นนี้ออก ความเร็วหกร้อยแปดสิบสองใช่ไหม พอผมเอาแผ่นนี้เข้าป้าบเขาให้ บวกมาแสนห้าความเร็วเป็นเก้าร้อยหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเพิ่มมาตั้งกี่ร้อยอ่ะ สองสามร้อยเลยใช่ไหมสองร้อยกว่าเกือบสามร้อยเลยอย่างเงี้ยเพิ่มเยอะมากนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องแปลกใจนะครับ ถ้าเกิดเป็นโบนัส speed อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความเร็วในเกมเนี่ย มันจะเพิ่มพลังไม่เยอะเมื่อเทียบกับอันอื่น สมมุติอันอื่นเป็นโบนัส เอช พี โบนัสต่อสู้ มันจะเวลาเวลามันบวกเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะเพิ่มพลังเยอะแต่โบนัส speed จะเพิ่มไม่เยอะนะครับ เพิ่มนิดเดียวเท่านั้นเองนะ อันนี้ก็เป็นจุดที่สองนะครับ ก็คือการ์ด buff อาจจะเป็นการ์ด buff ฮีโร่ปีศาจก็ว่ากันไป ต่อไปครับ จุดต่อไป ก็คือภาพนี้ครับอ่าไม่ใช่ผิด ไม่ใช่อันนี้นะครับ ไซตามะครับ เอ่อ story ครับ เรามาประกอบภาพกันตรงนี้ นี่ดูครับ เนี่ยภาพท้ายๆเนี่ยมักจะบวกความเร็ว เห็นไหม อันนี้ความเร็วสายเทคนิคบวกสิบ อันนี้แค่สายเทคนิคนะ แล้วก็อันนี้ความเร็วสายเพื่อนต่อสู้บวกสิบ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะบวกอีกสิบ อันนี้สายอาวุธบวกสิบ แล้วก็อันนี้สายพลังบวกสิบ อ่ะ อันนี้ก็เพิ่มอีกสิบเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ได้เพิ่มอยู่ แล้วก็ฝั่งนี้ครับ อ่ะ อย่างพวกรูปรูปเนี่ยนะ ไล่ลงมาอันล่างสุด อย่างเงี้ย ความเร็วเพื่อสายเทคนิคบวกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ใช่แค่สิบแล้วนะ ไม่ใช่สิบหน่วยแล้วนะ สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือถ้าเกิดมีเราความเร็วห้าร้อยบวกอีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือห้าสิบถูกไหมครับ อ่ะ ความเร็วเพื่อนสายเทคนิค เนี่ย ไหนอะ เนี่ยรูปพูลิพิซเนอร์ ความเร็วเพื่อนสายต่อสู้บวกสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คือ คือที่สุดแล้วในการเพิ่มความเร็วกับรูปพวกนี้นะครับ อ่ะ นี่เพื่อนสายอาวุธบวกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เนี่ยดูให้หมดโพลิบาสสายพลังบวกสิบเปอร์เซ็นต์เห็นไหมบวกเยอะเนาะ เยอะมาก ยังไม่พอรูปยังมีต่ออีกครับ อ่า นี่รูปมามันจะอยู่ท้ายๆละ ท้ายๆละ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะ รูปแถวละแวกเนี่ย เนี่ยลองมากดเล่นดูก็ได้ ความเร็วเพื่อสายเทคนิคบวกยี่สิบ แต่อันนี้ไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นแค่ ยี่สิบ เฉยๆ อ่าเนี่ย นะครับ เทคนิค อันนี้ก็เป็นสายต่อสู้บวกยี่สิบ อ่ะ อีกให้ดูให้หมดครับ สายพลังบวกยี่สิบ รูปไอ้กอริลล่าเนี่ย กอริลล่าไซบอร์กใช่ไหม แล้วก็อันนี้สายความ เอ่อ เอ้ย ไม่ใช่ สายอะไรนะ สายอาวุธบวกยี่สิบ แต่ว่าผมยังทำไม่ถึง ตรงเนี้ย เห็นไหมครับ มีตั้งสามหมวดที่มันเพิ่มความเร็ว มีบวกสิบ เฉยๆ ละแวกนี้ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ละแวกนี้ แล้วก็บวกยี่สิบ นี่ ละแวกนี้ ตรงนี้ก็เพิ่มความเร็วได้ แล้วก็ค่อยๆสะสมไปนะครับ เอาสายที่เราแบบมีตัวนั้นเยอะๆอ่ะ เออ อย่างสมมุติทั้งทีมเรามีตัวสายต่อสู้หมดเลย แล้วก็อัพสายต่อสู้เป็นหลักนะครับ แล้วมันจะได้ผลประโยชน์ได้มากที่สุด ไม่ใช่แบบมีสายต่อสู้เยอะ แต่ว่าดันไปอัพสายเทคนิคเงี้ย เออ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ ก็ลองดูตามทีมที่ตัวเองเล่น ทีนี้อีกจุดหนึ่งครับ ที่จะเพิ่มความเร็วได้ก็คือศูนย์กลางฝึกฝนฮะ นี่เลยครับ ฝึกสายครับ อ่ะ เข้ามา เอ่อ ตรงเนี้ย ไอ้ขั้นกว่าเราจะได้ทีละขั้นเนี่ย เราต้องสะสมตัวนี้ครับ นี่เห็นไหมที่ใช้อัพขั้นก็จะมีสองตัวนี้ก็คือไอ้สีฟ้าๆอย่าง แล้วก็แต่ละสายก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นสายอาวุธ สายพลัง แล้วก็สายเทคนิค ยิ่งเลเวลเราเยอะๆ อย่างเช่น สิบสาม เนี่ย เลเวล สิบสาม ของผมเนี่ย มันให้สะสม หกสิบห้า อัน ถึงจะเพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวล เลเวล สิบสี่ ให้สะสม เจ็ดสิบ อัน ถามว่าตัวเนี้ย ไอตัวไอที่ใช้อัพขั้นได้จากไหน ก็คือได้จากการเนี่ยครับ อ่ะ เนี่ย ได้จากการที่เรามากดเวลามากดรับของรางวัลตรงสี่สายเนี่ย ยิ่งเราเล่นด่านเยอะๆ มันก็มีโอกาสได้ของเยอะนะครับ แล้วก็ก็เรียกได้ว่าไม่ใช่เป็นตัว ไม่ใช่เป็นอะไรที่หาง่ายนะ กว่าจะได้แต่ละ สิบ อัน ยี่สิบ อัน สามสิบ อันเนี่ย ก็สะสมกันนานอยู่นะครับ แล้วก็นอกจากตรงนี้มันก็จะมีอย่างเช่นกิจกรรมนะ กิจกรรมบางกิจกรรมที่มันเข้ามาอย่างเงี้ยครับ อ่ะ สมมุติกิจกรรมตอนนี้เนี่ย รางวัลสะสม เจ็ด วัน มีแจกสาย อันนี้แต่อันนี้หมดอายุไปแล้วนะ ผมไม่ได้ซื้อ มีแจกไอ้การ์ดพวกเนี้ยเอามาไว้อัพสายนะครับ ซึ่งยิ่งเลเวลเยอะ เราอย่างสมมุติของผมเนี่ย เอ่อ สายต่อสู้ใช่ไหม เลเวล สิบสาม นี่ดูนี่เลยครับ เห็นไหมครับ เลเวล สิบสาม อ่า เลเวล สิบสาม speed เพื่อนสายต่อสู้บวก สามสิบเก้า เท่ากับว่า ตัวที่เป็นสายต่อสู้ของผมทั้งทีม ความเร็วจะบวกไปเลยอีก สามสิบเก้า เยอะนะ เยอะมากเลยนะ เนี่ย เห็นไหม สายอันนี้ เลเวล สิบสาม เหมือนกัน เนี่ย บวก สามสิบเก้า อันนี้ เลเวล สิบสี่ สายพลังเนี่ย บวกเท่าไหร่ บวกเท่าไหร่ บวกเท่าไหร่ครับ บวก สี่สิบสอง เยอะนะ เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็มานั่งเล่นนั่งเก็บสะสม มันก็จะบวกความเร็วได้เยอะขึ้นเหมือนกันนะครับ โอเค เท่าที่ดูก็น่าจะประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่ามีตรงไหนที่ผมแบบตกหล่นไปอีกหรือเปล่า ถ้าเกิดมีอันไหนที่ผมตกหล่นก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าตรงไหนที่มันจะเพิ่มความเร็วเราได้อีก บางทีผมอาจจะรวบรวมข้อมูลได้ไม่ครบถ้วนเพียงพอก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค หวังว่านะ คนที่แบบอยากเล่นทีมสปีดเร็วแรงก็อาจจะได้ประโยชน์จากตรงนี้บ้าง จากคลิปนี้บ้าง ยังไงถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจ อ้าว มาบังหมาผมทำไมเนี่ย ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ละกัน ฝากไว้เท่านี้นะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
Hey girl, bring it back, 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 bring it back, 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 back.